สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะฝ้ายมีสมาชิกคนใหม่ล่าสุดจะพามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งก็คือน้องคนนี้นั่นเอง เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องอ่านหนังสือ e-reader ยี่ห้อ Boox นะคะ รุ่น Tab Mini C เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ฝ้ายเพิ่งได้มา แล้วก็เป็นจอสีขนาด เจ็ดจุดแปด นิ้วเครื่องล่าสุดนะคะ ที่มีวางขายในประเทศไทยตอนนี้ด้วย เครื่องนี้เนี่ยฝ้ายได้มาประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ลองใช้ดูพอสมควรละอ่านหนังสือจบไปหลายเล่มละ ในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของฝ้ายละกันว่ามีอะไรที่ฝ้ายชอบไม่ชอบอะไรที่ประทับใจไม่ค่อยประทับใจในเครื่องนี้ที่ฝ้ายได้มานะคะเผื่อว่าบางคนกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าเอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดีมันคุ้มค่ากับการลงทุนไหมก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ฝ้ายสั่งมาเป็นเครื่องพร้อมกับเคสแม่เหล็กนะคะ สั่งโดยตรงจากเว็บของ Hitex เนี่ยเขาก็จะมีประกันให้ หนึ่ง ปีนะ รุ่นนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะคะ ความละเอียดแบบขาวดำ สามร้อย พี พี ไอ และความละเอียดแบบสีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี ไอ ค่ะ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะคะ ก็จะมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี เอ ไป ยู เอส บี ซี แล้วก็มีปากกา stylus มาให้นะคะ ใช่แล้วค่ะ รุ่นนี้สามารถเขียนได้นะ ส่วนเคสที่ฝ้ายสั่งมาคู่กับเครื่องนี้นะคะ จะเป็นเคสแม่เหล็ก พอเราวางเครื่องลงไปมันก็จะดูดติดกับเคสแบบแน่นมากๆเลย ส่วนปากกาก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะคะ แปะติดกับตัวเครื่องได้เลยแบบนี้ พอประกอบร่างเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะ นี่ฝ้ายจะมาเปรียบเทียบกับ iPad mini หก ให้ดูนะคะ ขนาดก็จะพอๆกันหน้าจอ เจ็ดจุดแปด นิ้วเหมือนกัน น้ำหนักของตัวเครื่องเปล่าๆที่ไม่ได้ใส่เคสก็พอๆกับ iPad mini ค่ะ Dimension ความสูงความกว้างความหนาก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ Boox ก็จะบางกว่านิดเดียว มาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า home ของเขา พอสไลด์หน้าจอลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Control Center ที่เราสามารถที่จะตั้งค่านู่นนี่ได้ รุ่นนี้เขามีทั้ง Cold Light แล้วก็ Warm Light นะคะ ใครที่ชอบความสว่างความนวลตาหน้าจอส้มหน้าจอขาวแบบไหนก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วถ้าพูดถึงความจอสีจะไม่โชว์ภาพสีก็ยังไงอยู่เนาะ อันนี้เป็นรูปภาพในแกลเลอรี่ของฝ้ายในเครื่องนะคะ จะเห็นได้ว่าการแสดงผลหน้าจอสีของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากเลยแต่แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับหน้าจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี ได้อยู่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นมังงะที่ฝ้าย sideload เข้ามาในเครื่องนะคะ ลองสังเกตดูว่าอันนี้ฝ้ายไม่ได้เร่ง speed เลยนะ การ refresh หน้าจอมันค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยอะก็คือจากหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่งแทบไม่ค่อยมี ghost เลยเห็นไหมคะ เครื่องนี้เขามี Google Play Store มาให้เลยนะคะ เราสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็โหลดแอปต่างๆ ได้เลย อันนี้ฝ้ายโหลดแอป เอ็ม ไอ พี e-reader มาแล้วนะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บแล้วเราเห็นหน้าปกสีๆแบบนี้โอ้ยมันดีต่อใจมากเลยทุกคน คือต่อให้เนื้อหาข้างในมันจะเป็นขาวดำอะแต่พอเห็นปกสีปุ๊บมันก็ ชุ่มชื้นหัวใจนะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ฝ้ายชอบมาก ๆ เลยนะคะ ของเครื่องเนี่ยก็คือการตั้ง gesture ต่างๆ ถ้าเราเข้าไปที่ setting นะคะแล้วก็เลือกเมนู system navigation เราสามารถที่จะเลือก custom gesture ได้นะคะ อันนี้ฝ้ายเข้าไปที่ side gesture เราก็จะสามารถเลือกคำสั่งได้นะคะ อย่างเช่นถ้าฝ้ายต้องการที่จะสไลด์ด้านข้างซ้ายมือของจอขึ้นลงเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าให้เป็นแบบไหนบ้าง อันนี้ฝ้ายตั้งค่าให้เป็นการปรับความสว่างความมืดนะคะ พอเราตั้งค่าแบบนี้ระหว่างที่เรากำลังอ่านอยู่อะเราต้องการให้มันสว่างขึ้นแล้วก็เลื่อนขึ้น ต้องการให้มันมืดลงเราก็เลื่อนลงคือเป็นอะไรที่สะดวก มากๆ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดด้วยนะคะทุกคนคือสไลด์ขึ้นนิดนึงมันก็สว่างขึ้นนิดนึงสไลด์ลงหน่อยนึงมันก็มืดลงนิดนึงคือแบบโหเจ๋งมากเลยอะ
มาดูในส่วนของการเขียนกันบ้างนะคะพอเรากดเข้าไปมันก็จะพาเราเข้าไปที่โน้ตต่างๆ
ค่ะ
ที่เราสร้างเอาไว้นะคะเวลาที่เรา
ค่ะ
create notepad อันใหม่เขาก็จะให้เราตั้งชื่อ
เขาก็
notepad นะคะ แล้วเขาก็จะมี template ให้เราเลือกเยอะมากเลย เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการกระดาษแบบไหนพอเราเลือก
ไหน
template ที่เราต้องการแล้วอ่ะหน้าโน้ตบุ๊กมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยมีเมนูต่างๆ
ค่ะ
มากมาย feeling ในการเขียนถือว่าดีมากเลยนะคะ คล้ายๆกับการเขียนกระดาษเลยหน้าจอจะฝืดๆหน่อย อันนี้ไฟไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยใดๆนะ ตอนที่ซื้อเครื่องเขาก็จะมีปากกา stylus แถมมาให้นะคะ ก็คือเป็นแท่งนี้แหละค่ะที่ไฟกำลังใช้เขียนอยู่ เป็นปากกาสีดำแท่งเรียบๆ ไม่มีปุ่มอะไรใดๆทั้งนั้น ในโปรแกรม Notepad ที่เขาให้มานะคะ เขาก็จะมีหลายปากกาให้เลือก มีหลายสีหลายขนาด มีไฮไลท์ โอ้ยมากมายเต็มไปหมด
นอกจากปากกาที่เขาให้มาเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อปากกาแบบ third party ยี่ห้ออื่นเข้ามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขอให้เป็น stylus แบบ อี เอ็ม อาร์ ก็ใช้ได้หมดเลย
อันนี้ไฟซื้อปากกาของ Lamy มานะคะ ให้เขาสลักชื่อให้ด้วย
ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องซื้อปากกาอื่นมาใช้คำตอบก็คือถ้าอยากได้ก็จำเป็นค่ะ ไหนๆพูดถึงปากกาแล้วก็ขอรีวิวปากกาที่ไฟซื้อมาหน่อยละกันนะคะไฟซื้อมาสองแบบนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบหมุนๆก็คือด้านหนึ่งจะเป็นปากกาหัว อี เอ็ม อาร์ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปากกาธรรมดาเป็นปากกาหมึกซึมเนี่ยแหละที่ใช้เขียนกระดาษธรรมดาได้เลยส่วนอีกด้ามหนึ่งนะคะ
ส่วน
เป็นของยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละรุ่นนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีปุ่มเป็นแบบปุ่มยางลบมาให้ด้วยเวลาที่เราเขียนผิดนะคะ
เวลา
เราก็สามารถที่จะกดตรงปุ่มยางลบเนี่ยเราก็ใช้เป็นยางลบลบได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดตรงฟังก์ชันยางลบอะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไฟชอบมากๆเลยของเครื่องเนี่ยก็คือไฟเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือไปไฮไลท์ไปเขียนไปจดไปเครื่องเนี้ยในโปรแกรมอ่าน
เรา
Neo Reader ของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านไฟล์ อี พับ และจดเขียนไฮไลท์ลงไปในไฟล์นั้นได้เลย
โดยรวมแล้วนะคะฝ้ายรู้สึกประทับใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลเรื่องสีเรื่องความไวเรื่องการ refresh ต่างๆเนี่ยมันดีกว่ารุ่นก่อนค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะ ทีนี้มันก็มีบางอย่างที่ฝ้ายไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ซึ่งก็คือในเรื่องของขอบหน้าจอเห็นปะทุกคนขอบหน้าจอของเขาอะมันเล็กมากเลยอะแล้วเวลาที่ฝ้ายอ่านหนังสืออะฝ้ายที่ชอบที่จะถืออ่านแบบเนี้ย เออ เวลาที่เราถืออ่านอย่างเงี้ย นิ้วอ่ะมันจะชอบไปโดนที่หน้าจอที่กำลังอ่านอยู่อะแล้วเราก็จะเผลอกดเปลี่ยนหน้าไปโดยไม่รู้ตัว เราก็เป็นบ่อยมากๆด้วย แต่ฝ้ายก็เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงได้ทำให้ขอบหน้าจอออกมาเล็กอย่างเงี้ย ด้วยความที่เขาต้องการให้จอแสดงผลมันใหญ่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนึกออกปะแต่ถ้าเกิดทำกรอบกว้างอะขนาดเครื่องมันก็จะใหญ่ตามไปด้วย มันก็จะไม่แบบเล็กกระทัดรัดแบบเนี้ย ก็คืออ่ะนั่นแหละมันก็ต้องแลกมา มันก็จะเอาทุกอย่างก็ไม่ได้ <laughs> สรุปโดยรวมแล้วนะคะฝ้ายรู้สึกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องจอสีขนาดกระทัดรัดที่ทำออกมาได้แบบเจ๋งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงผล เรื่องความชัดของสี เรื่องความไวของเครื่อง เรื่อง refresh rate อ่ะประทับใจมากๆ คือฝ้ายเคยใช้รุ่นก่อนหน้านี้อ่ะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ดีเท่านี้ แต่พอมาจับเครื่องนี้เรารู้สึกว่าแบบเออเออมันดี ฉะนั้นถ้าใครกำลังลังเลอยู่เนี่ย ฝ้ายรู้สึกว่าเขาก็จะมีเครื่องให้ลองที่ บี ทู เอส สาขาต่างๆในกรุงเทพต่างจังหวัดยังไงก็ลองทักไปถามที่ High-Tech ได้นะคะ แต่ถ้าใครตัดสินใจว่าอยากจะซื้อแล้วก็แบบไม่แน่ใจซื้อดีป่าวะ ฝ้ายบอกได้เลยว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มนะ เครื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะครบเลยอะอ่านก็ได้จดก็ได้สีก็สวย แนะนำค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้ออยู่นะคะ